เราเป็นหนึ่งใน10ผู้ทรงอิทธิพล
ว้าว
เรื่องหุ้น รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกก้าวอีกบทบาทหนึ่งหนูใช่ไหมคะ
ก้อยก้อยขยับหน่อย ไม่ใช่ก้อย
อ๋อ
เราสวยแล้ว
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ทำให้เราได้โตขึ้นโตเกินวัย เพราะว่าในวัย 25 เนี่ย หนูไม่รู้แต่ว่าสำหรับหนูหนูมองว่าได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เป็นผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นของบริษัท MJ ก็คือเป็นบริษัทที่เราอยู่อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ คือพัฒนาบริษัทไปเรื่อยๆ ด้วยการที่แบบว่าโอเค ได้รับงานต่างๆ โอกาสต่างๆ ให้เขาเรียกว่าเพิ่มยอดกระตุ้นยอดให้กับองค์กรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
จากวันนั้นจนวันนี้เขาตีมูลค่าหุ้นของเรา38ล้าน เราตกใจไหมกับยอดที่มันแบบ
หนูตกใจที่มันพุ่งเร็วเร็วเร็วเกินคาดเร็วจนแบบเติมไม่ทัน <laughs> ใส่เพิ่มไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ได้มีต้องยอมรับว่าเราก็ได้มีการแบบลองถอนออกมาแบบไม่ได้เป็นจำนวนเยอะค่ะใช่แต่ก็หุ้นก็คือยังเยอะอยู่ยังเป็น1 ใน 10อยู่ค่ะ
ตอนแรกของเรามี2ล้านหุ้นตอนนี้เหลือกี่หุ้นอ่ะ
1,950,000ถอนมาแค่50,000หุ้น
ออกมาพี่ถามได้ไหมเอามาทำอะไร
ใช่ โละบ้าน
อ๋อที่บอกว่าจะผ่อนบ้านให้หมดภายในปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าโปะหมดแล้ว
คือหนูได้มีการศึกษามีการเขาเรียกมีการคุยกับทางผู้ใหญ่ขององค์กรเขาบอกว่าเนี่ยเราลองแบบลองซื้อขายดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันแบบเราจะได้รู้จังหวะว่าเอ้ยการเล่นหุ้นมันแบบเป็นยังไงด้วยตัวเองเราก็เลยโอเคงั้นลองสัก50,000ละกันอะไรอย่างเงี้ยพอเราลองปุ๊บเราก็แบบอุ้ยมันก็ได้เกินคาดเนาะเราก็เอาไปโปะบ้านค่ะแต่หุ้นก็ยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็มี
อ๋อทดลอง เออ
plan ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
แสดงว่าตั้งเป้าอีก20ไอ้15ล้านใช่ไหมจะโปะให้หมดปีนี้เลยป่ะ
อุ้ยไม่น่าจะปีนี้ค่ะถ้าแต่ว่าถ้ามีงานพรีเซนเตอร์เยอะๆก็อาจจะเป็นหมดในปีนี้ค่ะก็เข้าได้อยู่หลายๆตัว
เรื่องบ้าน
เราตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่อะครับหมายถึงว่าในถึงว่าบ้านเนี่ยตั้งใจจะโปะให้เสร็จ
ให้เสร็จภายใน 5 ปีค่ะ
ปี นะ5 ปีมา
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะอีก3 ปีเพราะว่าเรา
อ่า
เงินตรงนั้นไปโปะทบปีไปอะค่ะ
อ่า เป็นไงคนแซวว่าเราเป็นเศรษฐีนีเรารู้สึกยังไง
ก็ดีนะถือว่าเป็นคำชมที่ดีรู้สึกว่าก็อยากเป็นอยู่เศรษฐีนี ก็ดีค่ะก็มีตังค์ใช้ ก็มีตังค์ใช้ก็ดีก็ดีแล้วก็ยังดีที่แบบยังมีแฟนคลับคอย support อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็คิดว่าพอละคร on ไปปุ๊บก็น่าจะตกแฟนคลับหลายๆคนได้อีกเพิ่มอีกเยอะเลย
แล้วพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปในผับ
อ่าค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าจะบอกเป็นเกรียนคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะก็คือ อารมณ์เหมือนแอคปั่นอะไรอย่างเงี้ยเขามาคอยแบบป่วนตลอดคือถ้าจะกุเรื่องหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้สนใจแต่นี่คือไปป่วนในงานเวลาเราไปไลฟ์ก็ไปป่วนในไลฟ์ที่เราทำงานไปป่วนในไลฟ์ที่บอสกำลังแบบไลฟ์อยู่มาป่วนในไลฟ์เรารู้สึกว่า ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็2 ปีนี่คือยอมโดนแบบอ่ะจะด่าอะไรจะว่าอะไรจะอะไรคือยอมหมดเลย คือไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร แล้วก็รู้สึกว่ามันเกินพอแล้ว เพราะว่า บางคำพูดคือมันแรงมากๆจนพี่ตำรวจยังแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออช่วยจัดการให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ยื่นให้กับทางตำรวจ ก็ไปสอบปากคำหมายถึงว่าสอบสวนปากคำตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้เขาเจาะ IP ค่ะ
คือเขาเป็น anti-fan เขาเป็น
จริงๆคำพูด
anti-fan ที่ตามเรามา2 ปีแบบว่าตามตรวจเราอย่างเงี้ย
มีทั้งเพิ่งมีแล้วก็มีนานแล้ว แต่ไอที่นานแล้วเนี่ยคือมันเกิน3 เดือนไม่สามารถเอาเรื่องได้ ก็เลยเอาเรื่องเฉพาะคนที่แบบเพิ่งทำเพิ่งแบบ
ไม่งั้นพี่ถามแม่คำพูดที่เขามาเมนด้านลบ
กี่ราย
เออที่ตำรวจบอกว่าแรงมันแรง
มันเกี่ยว มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเออมันเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่ามาป่วน ที่ออกอากาศได้ลูก
อาทิ
ด่าพ่อด่าแม่ โอ้โห
มีแต่ว่าแบบออกพูดได้ไหม
เต็มตัว อ่ะ
พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงให้แบบลูกแรดล่านขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
โห ก็เถียงไม่ได้นะ <laughs> แต่
จี๊ดเลยใช่ไหมกับอันเนี้ยเนาะ
คือรู้สึกว่าอ่ะด่าเราเราไม่ว่า แต่คือแบบเฮ้ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาคือเลี้ยงเรามาดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะคือเราทำตัวเองไหมไม่ใช่พ่อแม่มาเกี่ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็เลยไม่โอเค แล้วก็ในอีกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยรอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอตัวปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เขาพิมพ์อ่ะมีอะไรบ้างเพราะมันแรงขนาด
อ่า จริงๆมันเป็นคนเดิมๆป่ะหรือว่ายังไง
กี่รายกี่รายเออ
ตอนแรก 5 ลายแล้วก็วันที่ไปสอนอปุ๊บ ได้ไปอีก1 ลาย
คือของเราหก
เป็นหกตอน
6
คน
นี้
ลายใช่6 ลายใช่ค่ะใช่
แต่มีตัวจี๊ดอยู่
โหจี๊ด2 คนแต่ว่าพอไปสอนอก็ปิดแอคเขาไปเลยก็เลยแบบอ้าวปิดทำไมอ่ะทำไมไม่ด่าต่ออ่ะใช
เอาเหรอ เอาแสดง่ว่าเราก็จำได้ว่ามันเป็นคนเดิมๆเราอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงแอนตี้เราขนาดนี้
หนี
เขาคงมีความสุขกับการไม่ชอบหนูหรือเปล่าอะไรแต่คือหนูก็คือไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบเป็นปกติในวงการแล้วก็แบบต่อให้ไม่อยู่ในวงการมันก็เป็นปกติของมนุษย์อะไรเงี้ยแต่หนูแค่ไม่โอเคกับทั้งคำพูดแล้วก็บางทีกับการละลานไปถึงเรื่องงานของเราอะไรเงี้ยหรือว่าการกุข่าวกุเรื่องออกมาให้คนแบบเฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อแล้วก็แบบเอามาด่าเราทั้งที่แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอะไร
อันนี้คือเราเอาเรื่องแน่ๆเลยไม่แบบไม่รับกระเช้าไม่ไกล่เกลี่ย
แล้วทำไมตอนนี้ทำไมอยู่ดีถึงแบบว่าต้องถึงมาพักแล้วเพราะปกติเขาด่ามาตั้งแต่2 ปีแล้วทำไมตลอดถึง
คือมันต้องมีสักเคสอะค่ะ ไม่งั้นหนูก็คงจะต้องโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ต่อให้มีเคสนี้ออกมาก็ยังคงโดนแต่อย่างน้อยมันคงแบบบรรเทาลงเทาลงบ้าง แล้วก็ทำให้หลายๆคนเพราะที่กำลังจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคิดได้บ้างว่าเอ้ยถ้าทำไปผลมันจะเป็นแบบที่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกับเขา ซึ่งก็มีหลาย account ค่ะที่มีแบบว่าทักมาบอกว่าเออหนูขอโทษนะคะหนูอายุ16อย่าเอาเรื่องหนูเลยแบบ ยังเรียนอยู่เลยพ่อแม่ต้องเสียใจเราก็เลยแบบว่าอ้าวเราทำทำไม
ด่าเราอ่ะ
ตอนทำ
เรา
เออ
ล่ะ
ทำทำไมเขาบอกว่าก็หนูเห็นแบบหลายๆคนหลายๆ account เขาสงสัยหนูก็เลยอยากรู้หนูว่าสงสัยก็โทรมาถาม <laughs> สงสัยก็มาถาม
สงสัยก็ถามดีๆได้
ใช่แต่นี่คือแบบไปแบบว่าโอ้โหไปลง TikTok ไปแบบว่าโยงนู่นนี่นั่นจนแบบ
เออ
ปวดหัวก็เลยแบบสักเคสเถอะอะไรอย่างเงี้ย
และที่ลบไปหนีไปนี่ยังตามได้อยู่
ถ้าเจาะ IP อะตามได้ค่ะ เพราะว่า Account มันยังคงอยู่ แต่มันแค่ล็อก Account เฉย
แต่หลายคนมองว่าการตามหา account ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าพ่อเราสามารถทำได้
ใช่
ถูก
บอสทำได้บอสทำได้
พ่อ พ่อว่าไงว่าเอายังไงกับเคสนี้เคสอย่างเงี้ย
คือณตอนนี้ค่ะเป็นในสิทธิ์ของหนูที่ปกป้องตัวเอง แต่ว่าถ้ามันดำเนินการไปถึงแบบขึ้นศาลอะไรเงี้ย ก็ต้องคุยกับทางป๊าป๊าอีกทีว่าจะยังไง แต่คือเรามั่นใจว่ายังไงเราก็ถูกอยู่แล้ว
ในการที่เขาโพสต์ทำติดลบอย่างเงี้ยมันกระทบกับเรื่องหน้าที่การงานยังไงบ้าง
มันกระทบกับจิตใจมากกว่าค่ะด้วยความที่ว่าพอเราดิ่งอยู่แล้วเนี่ย ในเรื่องของการเป็นแบบหลาย ๆ โรคที่มันเกิดขึ้นปุ๊บ พอมีเรื่องดราม่าก็ยิ่งดิ่งลงไปอีก พอมีคนมาด่าหรือมาเห็นมันก็ยิ่งแบบ โหมันคือแบบตึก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 อย่างเงี้ยลงไปเลย เราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรก็เลยแบบว่าโอเค คุยกันว่าจะเอายังไงดี ขอปกป้องตัวเองบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกไปกี่เท่าไหร่ครับเป็นจำนวนเงินเพราะเมื่อกี้ถ้าเราบอกไม่เอากระเช้าไม่รับคำขอโทษ
ตามกฎหมายอะค่ะจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน200,000 บาทต่อคน
ก็คือให้โทษสูงสุด
ถ้าถึงขึ้นศาลใช่ค่ะ ก็200,000 คน 5 คน6
ก็คือตามกฎหมาย
คนก็ได้ล้านกว่าบาทบวกบ้านได้เยอะเยอะอยู่
แล้วตอนนี้เขายื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วอะ
เออ
ตอนนี้เขายื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วชาลอตที่ทางเจ้าหน้าที่บอกกับหนูอัปเดตมาล่าสุด
เจาะ ไซเบอร์ค่ะกำลังเจาะ IP ให้อยู่ค่ะ
แล้วในแง่ของเด็ก16เรายังไงที่เขาขอโทษอ่ะ
ก็ปล่อยปล่อย
ให้อภัยไปได้
ให้อภัย
แต่ว่าคนที่
คือไม่ได้อยู่ใน6คนนี้
ไม่ค่ะไม่คือขอโทษก่อน
แล้วหลัง แล้วถ้าหลังจากข่าวนี้ออกไปแล้วเขาทักมาขอโทษไม่เอาแล้ว
หนูก็ปิดหนูก็ปิดใจเล็กหนูเหมือนกัน
ดอกจันไว้แล้ว
หนูหมายไว้แล้วว่าแอคไหนหนูหมาย
อ๋อแสดงว่าคนนี้คือตัวจี๊ดจริงๆ
ใช่
ที่เรารวบรวมหลักฐานมาแบบมันสุดแล้ว
มานานแล้ว
ใช่จริงๆอ่ะมี account หลาย account มากที่หนูอ่ะเจอทั้งตัวแบบหมายถึงว่าเจอเป็นรูปหน้าบุคคล รู้ชื่อรู้ทุกอย่างแต่หนูไม่ตาม เพราะหนูรู้สึกว่าโอเค
เออ
แค่ได้เห็นก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็อย่ามาละลานหรือว่าอย่ามาแบบเออทำไมชอบก็ต่างคนต่างอยู่สิอะไรเออเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรให้นะ
แสดงว่า6คนนี้เขาไม่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุดค่ะใช่ก่อนดราม่ามีดราม่าก็ไม่หยุดก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแทนแบบเหนื่อยแทนหลาย ๆ คนที่ต้องมาเห็นเวลาเราทำงานแบบไม่ได้พิมพ์ปั่นพิมพ์ป่วนแบบ
ที่ออก มาปกป้องแทนเราด้วย
ใช่ เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว <laughs> คือทนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเจอนะเราก็อยากถามว่าแบบ เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมอ่ะ
ก็คือเกลียดอะไรฉัน
เขย่าตัวหน่อย
เป็นอะไรพูดสิอ่ะไหนมานั่งพูดกันหน่อยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นนางเอกนะ
ถ้าหลังไปก็จะทุบ
คือก็ไม่ถึงขนาดทำร้ายร่างกายหรอกแต่ว่าแค่แบบเป็นอะไร
เออเป็นอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจพี่เพราะ
น้ำเสียงนี้ใช่ไหมเป็นอะไร
เออ แบบ ถ้าสมมติได้เจอก็จะแบบว่าไม่ทราบว่าเกลียดอะไรหนูมากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ไงเหตุผลคนเราทำอะไรมันต้องมีเหตุผล
ด่าเรามาตั้ง2 ปีเนาะจาก
2 ปีนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับอยู่นะถ้าตามขนาดนี้เป็นแฟนคลับไหมอะรักรัก
ตามติดชีวิตหนู
กลับใจมารักทันนะ
เอ
เอ
อ่
อ
อ
า
ก็ อย่า
ถ้าเขากลับใจมารักตัวหนูจะใจอ่อนไหม
<laughs> จริงๆหนูเป็นคนใจอ่อนพี่แต่ว่า ไม่เอาอ่ะหนู
กลัว
ไม่ได้แล้วอ่ะหนูกลัวด้วยอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าถ้าเราใจอ่อนแบบก็มีอีกแบบเอ้ยด่าไปเถอะเขาก็ใจอ่อนอะไรเงี้ย
ก็คือเอาบทอันนี้เป็นบทเรียนให้กับ
ใช่ใช่แล้วก็มีได้ปรึกษากับพี่ๆในวงการบันเทิงหลายคนเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำอะก็ถูกแล้วปกป้องตัวเองบ้างเพราะบางสิ่งบางอย่างเราเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าบางทีเราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าพอคนไปกุให้มันแบบใหญ่โตปุ๊บอ้าวอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นข่าวเลย
เป็น
อะไรผิดกันนะ
เงาก็
เออ
ใช่
แต่ว่านะวันนี้ก็คือมันมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ระดับหนึ่งค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็รับให้ได้แล้วก็ยอมรับแล้วก็เดินต่อเดินหน้าต่อไปค่ะ
ถามพูดผลงานเพลง
เอ๊ะแน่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 
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอาถามวันนั้นถามเรามาฟังแล้วดี
ผลงานเพลง
อันนี้ที่ร้องมันที่บอกเราจะมีผลงานเพลงด้วยแล้วก็จะมีเพลงในละครนี้ด้วย
ถามได้ถูกวันมากเพราะว่าเพิ่งคุยโปรเจกต์เสร็จพอดี เขาก็บอกป๊าป๊าอนุมัติค่ะก็เดี๋ยวรอกันอีกทีว่าจะเป็นแบบเพลงแนวไหนเพลงอะไร ใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีเดี๋ยวเอาว่ามีดีกว่า
แต่พอวันนี้โปรเจกต์มันเรียบร้อยฉลุแล้วมันจริงจังแค่ไหนในเรื่องนี้นักร้องท่านหนึ่ง
ก็จริงจังในระดับที่ว่า ออกงานเราไม่อาย
เออ
เพราะว่าเป็นเพลงตัวเอง
อ่า
คือถ้าเพลงตัวเองแล้วยังร้องไม่เพอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ฟังเพราะเราก็เพิ่งรู้ว่าต้องร้องเพลงนะหูก็ไม่ได้เอามาก็ไปยืนหน้ามอนิเตอร์แบบ เป็นยังไงบ้างอะไรก็ดูสีหน้าทุกคนเขาก็แบบ แฟนคลับเขาก็ไปกับเราแล้วก็โอเคก็ happy ไม่เป็นไรถ้าร้องเพี้ยนก็นิดๆหน่อยๆนะอย่าถือสาว่ากันเลยนะคะเด็กตาดำๆคนนึง
มันยังกดดันอยู่ไหม
เออว่าคนจับตาเราเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่อยากร้องเพลงเลย หมดไฟไปแล้วว่าแบบไม่อยากร้องแล้วอ่ะฉันไม่ได้มีความสุขกับการร้องเพลงเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเหมือนตอนเมื่อก่อนหนูแบบร้องเพลงก็จริงนะแต่เรามีความสุขกับการที่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงโชว์นู่นนี่นั่นแต่พอตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนคาดหวังว่าต้องร้องเพราะ
อ่า
หลายคนคาดหวังเราก็เลยแบบไม่มีความสุขกับการร้องเพลงแล้ววันนี้หนูพอขึ้นปุ๊บหนูแบบถ้าเห็นหนูจับใจตัวเองแล้วแบบกลัวมากมันทำยังไงดีมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยก็คือจะอาจจะหยุดร้องเพลงไปสักพักเลยอะค่ะแต่ว่าก็จะเอาเวลาที่หยุดนี่แหละไปแบบไปเรียนเพิ่มถ้ามีเวลานะคะเผื่อบางทีคิวงานอาจจะเยอะอะไรก็ว่าไปแล้วลองดูอีกที
ก็คือติดตามผลงานนักร้องท่านหนึ่งได้เลย
เมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่จะได้ชมเมื่อไหร่
โปรเจกต์นี้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นเพลงของชาลอตเอง
ภายในปีนี้แหละ
กลางปีไหม
เดือนหน้าเลยดีกว่า
ถ้าเร็วสุดก็กลางปี
ให้น้องไปเลยไปเรียนก่อนเรียนร้องเพลงก่อน
เรียนแล้ว
ไปเรียนเพิ่มเรียน
อุ้ย
เขาเรียน
เพิ่ม
พี่เขาบอกว่าให้หนูไปเรียนร้องเพลง
แล้ว
ไม่ใช่เรียนเพิ่มเติมจาก
ก่อน
เออ
ที่ดีอยู่แล้วให้ดีไปขึ้นไปอีก
โอเคสบายใจค่ะ
ทันไหมพี่ยังทันอยู่ไหมไม่ฟ้องพี่เนาะ
มี7 account แล้วตอนนี้
เจ็ดนะครับ
เป็นเขา
7 account แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน
ตายแล้วฉันบล็อกไม่ทันด้วยทำไม่เป็น
โอเค
ก็เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มเรื่อยๆแหละค่ะไม่
เรียนเพิ่ม
ชาลอต
ใช่ดูหมายถึงว่า มันยังมีเพจหนึ่งที่หนูยังไม่ได้เอาเข้าร่วมโครงการนี้
อ้าว อ๋อ คือแจ้งให้ทราบเลยว่าคุณติดในแน่นอน
ใช่แต่ว่ายังทันอยู่เพราะยังไม่ถึง3 เดือน <laughs> ยังทันอยู่เพราะว่า
ยังได้เข้ารอบใช่ไหม
ใช่ยังต้องไม่ได้เข้ารอบเพจนี้เพราะว่าโอ้โหแค้นใจมาก
อ่าอ่า
แบบว่าแบบเหลือเพจหนึ่งขอบคุณค่ะที่เตือน
อ่ะทำไมเพจนี้มันถึงจี้ใจเรา
ก็จุดประเด็นดราม่าขึ้นมาแหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่า อยู่แถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เพจอะไรวะ
แต่ค่อยบอกหลังไมค์
บอกหลังมาเดี๋ยวบอกหลังมาอยากรู้
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้ นี่
ไม่
ไม่ใช่ค่ะเขาวิดีโอคอลค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ชาลอตถ้าชาลอตไปก่อนเราอีก
เขาวิดีโอคอลค่ะพี่ไม่มีเพจค่ะ
นั่น
สะกิดสะกิดแล้วอุ้ย เดี๋ยวหลังไมค์นะ
ไม่ใช่เขาวิดีโอคอล
ได้เดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์
ได้แต่พี่อยากรู้ว่าเพจอะไรพี่อยากขอหลังไมค์
ได้ ได้ได้ขอบคุณมากค่ะฝากติดตามละครด้วยนะทุกคนค่ะอย่าไปเสพดราม่าเยอะนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
จ้า เอ อ ทำไมมัน active จังวะตั้งแต่มันถ่าย
Energy Energy ทุกคนตื่นเช้าไง
เออ
โอเคป่ะ